ดาวตกที่เราเห็นบนท้องฟ้ามาจากไหน สวัสดีครับเพื่อนๆ ดาวตกที่คนไทยเห็นกันบ่อยในช่วงนี้ อาจเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ แต่โดยทั่วไปแล้ว ดาวตกเกิดเมื่อเศษอุกกาบาตหรือฝุ่นจากอวกาศเข้าสู่บรรยากาศโลก และเผาผลาญจนเกิดแสงสว่างขึ้นบนท้องฟ้า หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้มีการเห็นดาวตกบ่อยครั้งขึ้น ก็คือการผ่านเข้ามาในช่วงของฝนดาวตกประจำปี ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อโลกของเราเดินทางผ่านเส้นทางของเศษซากอุกกาบาตที่ทิ้งไว้ของดาวหาง หรือดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง แล้วดาวตกมีความหมายต่อวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ยังไง ในวัฒนธรรมไทยและหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ดาวตกมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้ง บางครั้งถูกมองว่าเป็นสัญญาณแห่งความโชคดีหรือการเปลี่ยนแปลง ในอดีต ดาวตกและฝนดาวตกบางครั้งถูกตีความหมายว่าเป็นข้อความจากเหล่าเทพเจ้า หรือการเป็นสัญญาณเตือนทางดาราศาสตร์ที่สำคัญ ด้านวิทยาศาสตร์ ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ดาวตกให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการกำเนิดและพัฒนาการของระบบสุริยะของเรา การศึกษาดาวตกและอุกกาบาตช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าใจมากขึ้นว่า ส่วนผสมที่สร้างขึ้นจนเป็นโลกและสิ่งมีชีวิตบนโลก นอกจากนี้ยังช่วยในการศึกษาเกี่ยวกับศักยภาพของการชนกันของอุกกาบาตที่อาจส่งผลกระทบต่อโลกในอนาคต การปรากฏขึ้นของดาวตกในช่วงเวลาที่คนไทยสามารถสังเกตได้เห็นบ่อยๆในช่วงนี้นั้น เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทั้งนักดาราศาสตร์ และผู้สนใจในท้องฟ้ายามค่ำคืนทั่วไป ในการเรียนรู้และชื่นชมความงามของธรรมชาติ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่สร้างความตื่นเต้น และกระตุ้นความสนใจในด้านวิทยาศาสตร์ และการสำรวจอวกาศให้กับเยาวชนด้วยนะครับสำหรับนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ การสังเกตการดาวตกและฝนดาวตกนั้น ไม่เพียงแต่ให้ความบันเทิงทางดาราศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการเก็บรวบรวมข้อมูลสำคัญ เกี่ยวกับองค์ประกอบของเศษอุกกาบาตที่สามารถบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมของอวกาศใกล้โลก และเป็นปัจจัยสำคัญในด้านการวิจัยด้านระบบสุริยะ การป้องกันโลกจากอุกกาบาตที่อาจจะเป็นอันตรายในอนาคต และความเข้าใจในการกำเนิดชีวิตบนโลกได้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับดาวตกบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย